กราบนมัสการค่ะปู่
เอาเจริญ เจริญในหน้าที่การงาน เจริญเศรษฐกิจทุกอย่างให้เจริญ มื้อนี้เป็นวันหยังกะล่ะ วันพุธติ
วันพุธค่ะ เพื่อนบ้าน แนวทางเพื่อนบ้านค่ะปู่
ทางเพื่อนบ้าน วันพุธสุดลำพันพิถีพิถัน เฮ็ดเวียกก็บ่ไว้ใจลูกน้อง เฮ็ดการเฮ็ดงานบ่ไว้ใจไผ ว่าเจ้าของเฮ็ดดีผู้เดียวซั่นเด้ คนเกิดวันพุธบ่ไว้ใจคน เป็นคนที่ว่าบ่ชอบนินทาไผ บ่ชอบเว้าพื้นไผ ชอบเปิดเผยต่อหน้า ลับหลังนินทานี่บ่ชอบ คนเกิดวันพุธทั่วไป บ่ว่าผู้ใด คนที่เกิดวันพุธนี่มันสุดลำพันพิถีพิถัน ไปตากแดดบ่ได้ตั๊ว พวกนี้มันเป็นขุนนาง มันตุ่มขึ้นตั๊ว เป็นแพ้ มื้อนี้ไปลาว วันจันทร์วันพุธสุดลำพัน ไปลาวนี่คือสิหวิดอยู่ดอกติ มันใกล้ ใกล้แล้ว มันใกล้หมดหน้าหนาวแล้ว สิหวิดหน้าหนาว บัดนี้ข้ามไปน้ำโขงมันก็ลดลง ไปง่ายมาง่ายตั๊ว
ไอ้งวดที่แล้ว งวดที่แล้วฝันของปู่ ปู่ให้ 541 เนาะค่ะปู่เนาะ 541
แม่น ฝันว่าเขา
มันคันตัด ฝันว่าเขา 4554 เนาะ นี่
ไปน่ะ ผู้ชายจูงงัวแม่ลูก
ค่ะ
เลยให้ 541 ตามความฝัน แต่ว่า
แต่ว่าเลขวิ่งเนาะ
เลขเฮ็ด วิ่งอะ วิ่งหยังล่ะ
วิ่ง 4 กับ
วิ่ง 4 ติ
3 ได้ 4 อยู่ค่ะปู่ เน้นที่ 4 จ้ะ
เออ วิ่ง 4 รอง 3 มันก็บอกอะไร แต่ว่าส่งไปทิดแดงเพิ่น 45 เพิ่นให้เขาอยู่ บัดส่งไปโจเพิ่นบ่เอา 45 เอาแต่ 43 นี่ล่ะ มันเป็นนำดวง
41
เป็นนำบุญ
43 เนาะ
41
จ้ะ
เออ 47 บ่แม่นบ่
41 04 43 64 ค่ะปู่
เออ
แล้วก็
นั่นแหละมัน
48 ปู่เน้น 48 ออก 45 เนาะค่ะ
แม่น
บัดนี้เลขดับล่างตรงๆ 35 งวด ผิดหนึ่งงวด 09 08 89 87 07 97 เอาอยู่อยู่ค่ะ งวดที่แล้ว ก็
ที่แล้วก็อยู่อยู่
เข้าแนวทางความฝันแล้วกับปู่งวดที่แล้วเนาะ แล้วก็เข้าเลขวิ่ง แต่ว่าปู่จับให้ มันข้ามไป
บ่ถืก
ข้ามไป ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ งวดหน้าว่ากันใหม่ 28
ก็ธรรมดา
ค่ะ
มันธรรมดาเพราะว่ามันก็ เลขมันก็บ่มีแนวแน่นอนมันเป็นแนวทาง เป็นแนวคิดไว้ว่าสิออกตัวนั้น มันก็บ่ออกก็มีคิดไว้ว่าสิออกตัวนี้มันบ่ออกก็มี เพราะว่าเป็นแนวทางความคิด
ออก มันออกตรงๆกับมีเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่นออกตรงๆก็มีจังซี่มันก็เป็นธรรมดา แต่ว่านี่เดี๋ยวเลขคำนวณ นี่มัน ให้วิ่งเก้า เน้นล่างเพราะว่าเลขปูมันเป็นล่าง
ลาวพัฒนาวันที่26อ่า มื้อนี้วิ่งตัวใดก็ค่ะปู่
วิ่งเก้า
วิ่งรูด9
ลูดเก้า
เม็ดเดียว
ลูดเก้าล่าง เน้นล่างเม็ดเดียว
มาเน้นล่างจ้ะ
แม่น
เอา
เม็ดเดียว
จ้ะ จับคู่ค่ะปู่
จับคู่กับ9 96
โอ้เริ่มแต่96ไปบ่
แมน96 9 98
96 98
95
95
มันจะเป็น59นั่นแหละ55นี่มันดับหลักหน่วยแม่นละ95 59ก็มีเท่านั้นแล้ว
อ๋อมี3ชุดเท่านี้บ่ค่ะ
แมน
อ๋อ
ล่าง
อันนี้
วิ่งล่าง
ล่าง จ้ะ
เน้นล่างเน้นใน9 96
เน้นล่างเนาะ
วงกลม96
เน้นที่96ค่ะปู่
แมน96คันบนนี่ขอฝากไปซะ87
วิ่งบนตัวใดค่ะปู่
8ตัวเดียว
8เม็ดเดียว
8เม็ดเดียว
8หยังปู่
87
87ตัวเดียวบ่ค่ะ
87แล้วก็89
89ค่ะ
แล้วก็82โอ้บ่แม่นหรอก82มันออกแล้ว
82 ค่ะ
เอา83ตัวเดียว
83ค่ะ ออกแล้วมันก็ออกอีกได้คือกัน ดับล่างตรงๆดับล่างตรงๆค่ะปู่
อันวิ่ง ดับล่างตรงมี57
36 งวด
นี่ 56 57 58
เดี๋ยวก่อนค่ะ 36 งวด ผิดหนึ่ง มีหยังแน่ก่อนค่ะปู่
56
56 ค่ะ
57
57 ค่ะ
58
58 ค่ะ
67
67 ค่ะ
68
68 ค่ะ
78
78 ค่ะ
นี่ดับลงล่าง
ดับล่างตรงๆ
แม่น ดับบนไปกลับ
ไม่ บ่มีหม่องเขียนแล้วที่ค่ะปู่ <laughs> อันนี้คือดับล่างตรงๆ ดับบน แม่น ดับบนมีอีกอยู่ติ คือบ่ค่อย <laughs> บ่ได้เผื่อกระดาษ
ลองเบิ่ง ลองเบิ่งงวดนี้เป็นงวดแรก
เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวสิเขียนให้อีกใบหนึ่ง อันนี้ขีดเส้นใต้เพิ่นก่อน ลาวพัฒนา จ้ะ ตัวเน้นก่อนเนาะค่ะ
จ้ะ
ลาวพัฒนาเพื่อนบ้าน วันนี้ นะคะ เน้นล่างเด้อ 9 นี่ วิ่ง 9 นี่เน้นล่าง
จ้ะ
เน้นก็คือ 96 คันว่าปู่จับให้หน่อยก็จับเอารูดโลดเนาะค่ะปู่เนาะ
รูดเอา
เน้นที่ 87 บ่ค่ะปู่
แม่น
บนน่ะ
87
แล้วก็กับแปดหยัง
83
เน้น 87 กับ 83 บ่ค่ะ
แม่น
เอา
ตัวรองนี่คือ 85
ตัวรอง 85
บน
รอง 85 เอา 85 อีกตัวหนึ่งแม่นบ่
จ้า
85 ตัวรอง บนกับล่าง
บนกับล่าง
เมื่อที่เพิ่นเอาล่างขึ้นก่อนบน เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตทวนแนวทางตัวเลขแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ ของแนวทางลาวพัฒนา วันที่ 26 กุมภา 68 เนาะค่ะ ของปู่อรุณ วิ่ง 9 ก็คือเน้นล่างนะคะ ล่างวิ่ง 9 เนาะค่ะ วิ่ง 9 ตัวเดียวเม็ดเดียวล่าง แล้วก็ 96 98 95 เน้นที่ 96 เม็ดเดียวนะคะ ส่วนบนก็วิ่งบน 8 เม็ดเดียวคือกัน จับคู่มี 87 89 83 85 เน้นเน้นก็คือ 87 เนาะค่ะ กับ 83
จ้ะ
ตัวรองก็ 89 กับ 85 อันนี้ดับล่างตรงๆ 36 งวด ผิดหนึ่งงวด มี 56 57 58 67 68 78 67 มาอีกแล้วบ่ปู่
67
ออก 67 นี่งวดนั้นเนาะ อันนี้ก็แนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนา บัดนี้
ดับบน
เอาดับบนเขียนให้อีกแผ่นหนึ่งเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งก่อน
ดับบนลาวพัฒนา ดับไปกลับ
ดับบนไปกลับ ปู่ ของงวดวันนี้ก็ 26 เนาะค่ะ
จ้า
68 เลขดับ ดับลาว ดับบนตรงๆ บ่ค่ะปู่
ไปกลับ ดับไปกลับ
ดับบนไปกลับ ปาด คือ
ก็บ่หลาย จังเบิ่ง 23 32
มีกี่คู่ค่ะปู่
หกคู่คือกันล่ะ มันสามคู่แล้วไปกลับ
จ้ะ มี 23 จ้ะ
32
32 เขียนอยู่บ่ เขียนเอาแต่
เขียนตัวไปกลับ
เพราะเฮาเขียนดับบนไปกลับอยู่แล้วนะ เอาอันเดียวให้เพิ่นเลย
เออ 42
42 ค่ะ
43
43 ค่ะ
84 48
84 48 ค่ะ
เออ นั่นแหละ ลองดูงวดแรก
เอ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่คู่หนึ่งตัวนี้ อ๋อ
สี่คู่
ก็คือไปกลับด้วยเนาะ 23 ก็เอาเขียนไหนก็ได้ 23 32 แล้วก็ 42 ก็ 24 43 34 84 ก็ 48 นะคะ อันนี้เป็นไปกลับเนาะ
จ้า
ครั้งแรก ไปกลับครั้งแรก ลาวพัฒนาดับวันนี้
จ้า
มีบนมีล่างเลขดับงวดนี้
นั่นลองเบิ่ง บ่มีแนว เขาลงเบิดสุลูกละ ดับบ่อยู่จักแนวดอก บ่ได้มักทื่นเลย อย่าไปเกี่ยวกับเลขดับ
อันนี้ดับบนไปกลับงวดแรก งวดที่ 1 เนาะปู่เนาะ
จ้า
งวดที่ 1 ลองดูว่าเอาอยู่ไหม แนวทางเพื่อนบ้านลาวพัฒนา ลางคนก็ชอบได้เลขกัน เพิ่นได้ ลางคนได้เนาะ เพิ่นเบิ่งเป็นไหม
จ้า
เลขวิ่ง เพิ่นรอเลขวิ่งปู่อะค่ะ ปู่
ก็วิ่ง 9 เม็ดเดียวนั่นแหละ
เพิ่นเอาเลขวิ่งไปวิ่ง
จ้า
บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง จ้า เป็นไปได้บ่ว่าบนมาล่าง ล่างเป็นบนจังซี่ไหมคะปู่
มันก็บ่มีแน่นอน บางทีลงบางอันมันก็ บางทีว่าวิ่ง 7 กับวิ่ง 4 มันก็ยังขึ้นบนลงล่างดี
เนาะ
เออ
อันนี้ก็
มีแนวแน่นอน
ทุกสิ่งอย่างเป็นไปได้หมดเนาะค่ะ
แม่น แต่เลขฝัน เอาเลขฝัน
เลขฝันลาว
จักสิลาวหรือสิไทยบ่รู้เด้อ แต่ว่าฝันมื้อคืนวาน บ่ฝันมื้อคืนนี้
จ้ะ
เออ ฝันว่าไอ้อนุทินมาไหว้ มาขอพรว่าซั่น บ่ได้คิดเกี่ยวกับเขา คือฝันเห็นมาไหว้มาขอพร
มาไหว้ขอพร
แม่น อนุทินมาขอพร ก็เลยให้พรอนุทินไป อันนี้ปู่ก็เลยไปตลาด ไปตลาดสารคามนั่นล่ะ ออกมาบ้านก็เลยเหมาสามล้อ สมัยก่อนแหม สามล้อถีบ หลายสามล้อเขามาวัดป่านี่ล่ะ เขาก็เลยว่าคันแม่นโยมเขา 300 ค่าสามล้อ อันนี้มันหลวงปู่เขาเลยเอา 100 เลยมานั่นล่ะ
มาถืกแท้
ฮะ จังหวะ
ฝันนี่เอาไปลาวก่อนเนาะ ความฝันเนาะค่ะ
จ้า ก็แล้วแต่
วันนี้เอาไปเพื่อนบ้านก่อนเนาะ 26 กุมภา 68 ไปลาวกันเด้อ ไปลาวก่อน ก็คือฝันว่านายกอนุทิน เพิ่นมาขอพรหาปู่
เออ มาขอพรนำ จ้ะ ก็เลยให้พรไป
เพิ่นปกติก็บ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อ
บ่เคย บ่ได้ไปคิดนำ
เพิ่นเกิดวันที่ 13 กันยา 2509 อายุ 58 ปีค่ะปู่ 58 59 นี่ละ
แม่น 58 59 แล้วก็ 09
เนาะ เกิด พ.ศ. 2509 เนาะ อายุ
ก็มีเท่านั้นแหละ
58 59 เนาะ
เออ บัดทีนี้ขี่สามล้อคือ 83
เดี๋ยวเด้อค่ะ อายุ 58 59 พ.ศ. 2509 เนาะปู่เนาะ
แม่น
2509
จ้า
ฝันเพิ่น อันนี้ฝันเห็นนายกอนุทินมาขอพรกับปู่ บัดนี้ขี่รถสามล้อ
แม่น เข้าไปตลาดสารคามก็เลยเหมาสามล้อมาวัดนี่ล่ะ มาวัดป่านี่ล่ะ ก็เลยว่าคันมันถามเขา เขาว่าค่าสามล้อถีบน่ะ คันแม่นโยมเขาสิเก็บ 300 นี่ว่าลูกเก็บ 100 ว่าซั่น
ก็เลยตีให้ตัวใดครับปู่
ก็สิตีจังได๋ก็ 38 เท่านั้นแหล้ว พระขี่สามล้อ
โอ้ <laughs> พระขี่สามล้อ 38 อ้าว บ่ โดนแล้วบ่ได้ขี่สามล้อจักเทื่อ
ว่าเขาก็ฝันสามล้อถีบสมัยก่อนแหม
อันนี้ฝันบ่หรือเรื่องจริง
ฝัน
อ๋อ ฝัน ขี่สามล้อนี่ก็ฝัน
เออ ก็ฝันเนอะ แต่ว่าฝัน ฝันว่าได้ขี่
ไปลาวก่อนนะคะ ลาวเพื่อนบ้าน อายุเพิ่น 58 59 เนาะ เกิด พ.ศ. 2509 เนาะค่ะ พ.ศ. เพิ่น เกิดวันที่ 13 เพิ่นเกิดวันที่ 13 ไหม
บ่รู้
เอาลงให้เพิ่นอยู่บ่ คือ 13 ไหม
จักแล้ว แล้วแต่จู
เพิ่นเกิดวันที่ 13 เอาลงให้เพิ่นบ่ หามันจังใดเนาะ ความฝันนี่ก็แน่นอนอยู่ดี อยู่ดีๆ ก็คือไปฝันเห็นเพิ่นจังซี้นะ
แปลกอยู่ บ่เคยคิด เนี่ยก็ฝันเห็น
เนาะ ไปลาวเพื่อนบ้านก่อน ฝันเห็นนายกอนุทิน อายุเพิ่นก็ 58 ย่าง 59 พ.ศ. เกิด 2509 แล้วก็ปู่ก็ฝันว่าไปที่ตลาดสารคาม ได้นั่งรถสามล้อ ก็คือว่าเขาบอกว่าคันคนธรรมดาเนี่ยเก็บ 300 แต่ว่ากับปู่เป็นพระเก็บ 100 ปู่นั่งรถสามล้อ พระแปด สามล้อ 3883 อายุ วันเกิดของนายกอนุทินก็คือวันที่ 13 ค่ะ อันนี้ก็แนวทางลาวพัฒนาเพื่อนบ้าน ไปทั้งความฝัน ชอบฝันก็เอาฝัน ชอบคำนวณก็เอาคำนวณเนาะค่ะเนาะ
แม่น เพราะว่า ชอบอันใดก็เอาอันนั้น
จ้ะ มีดับมีหยังให้พร้อมเด้อมื้อนี้ ครบเซต มีดับบนดับล่าง
ตีสามล้อ ผู้ชายถีบ 538
สามตัว 538 บ่ค่ะปู่
แม่น คู่เดียวนั่นล่ะ ผู้ชายถีบสามล้อเนาะ มันเป็นห้า
538 ค่ะ
ก็มีเท่านั้นแหล้ว
แนวทางความฝันจ้ะ ครบแล้วเนาะปู่
จ้า
แนวทางความฝันของหลวงปู่อรุณ เอฟซีเพิ่นได้วิ่ง 4 อยู่ตัวหั่น 45 54 เขาเจ้าก็ตัดเอาเนาะ เพิ่นฟังแล้วก็จับประเด็นเอาจังซี่แหมค่ะ
แม่น
อันนี้สูตรคำนวณ เพิ่นก็มาให้ปู่ใส่อยู่ ทำบุญนำปู่อยู่เนาะ ค่าเจาะน้ำประปา <laughs> สิได้เจาะน้ำประปาใส่ คือว่าน้ำบาดาล บ่แม่นน้ำประปา เจาะบาดาลใส่ บ่มีน้ำ หม่องปู่อยู่ก็ถมดินพร้อมเนาะค่ะปู่เนาะ
จ้า
ใครอยากร่วม
ต่อไฟอีก
จ้ะ ต่อไฟอีก บ่ทันได้แล้วอยู่ ไผ
พระเพิ่น พระมาจากเมืองเลย เพิ่นมาขออยู่นำล่ะ
อันนี้
มาขอพัก มาจำพรรษานำ
จ้ะ
ก็เลยว่ามันแล้วเบิด คันผู้ใดกฎเหล็ก ใช้กฎเหล็กของหลวงปู่ได้ จั่งสิให้จำพรรษานำเด้
<laughs> ระเบียบวินัยเนาะ หม่องใดก็ต้องมีระเบียบคือว่า
เอ้า อยู่ไสบ่มีระเบียบมันสิเป็นพระติ
เนาะค่ะ
ต้องมีระเบียบ หนึ่ง ห้ามดูดบุหรี่ นี่ละ สอง ห้ามนินทา สาม ฉันข้าวแล้วเข้ากุฏิไผกุฏิมัน ห้ามโสกัน
<laughs>
สี่ ให้นั่งสมาธิ บิณฑบาต เดินจงกรม บ่ให้เปิดโทรศัพท์ ฟังเพลงฟังหยังบ่ให้เอา คุณเลือกคุยหรือเพื่อเลือกก็แล้วไป ห้ามเปิดฟังคลิปนั่นคลิปนี้ พระเจ้าก็เลยพิจารณาเจ้าของติ พิจารณาเจ้าของก็จั่งมาอยู่
เนาะ เอาปู่ บัดนี้ 19 20 นาทีแล้ว บัดนี้ได้เวลาแล้วค่ะปู่
เออ ญาติโยม มื้อนี้เด้อ เป็นมื้อสันวันดี มื้อมีโชคมีชัย ให้มีแต่เงินแต่ทองหลั่งไหลเทมาเด้อ 2 ทุ่มครึ่ง ให้ได้เฮได้ปีบได้ยิ้มได้หัวสู่ผู้ทุกคน ให้ <coughs> มีเคราะห์ให้เคราะห์หายเด้อ ผู้ใดฟังรายการจูก็ได้ มีเข็ญเข็ญหาย มีกรรมกรรมหาย เวรเวรหาย อันตรายทั้งปวง ให้แตกสลายหายหนี ยับเป็นหนี้เป็นสินเด้อ มันทุกข์กว่าหมู่ในโลกคือเป็นหนี้ มีแต่ความสุขความเจริญ มีแต่เงินทองหลั่งไหลเทมาเด้อ เกิดชาติใดเกิดเงินกองทางหน้าท่อภูเขา กองทองคำกองทางหลังให้ท่อภูเขา สนุกกินสนุกใช้ สนุกตั้งโรงทาน ให้กินได้ทาน สนุกเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของลูกของหลานต่อไปเด้อ สาธุ อ้าว เจริญ เจริญ
สาธุค่ะปู่ กราบขอบพระคุณ ครับ ค่ะปู่ กราบขอบพระคุณแนวทาง ฝากลงช่องโจพารวย กราบขอบพระคุณปู่หลายๆ ค่ะ กราบนมัสการค่ะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ในเด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยแม่เนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พร้อม ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆทุกๆคนทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ